คุณพ่อทองสุขคล้ายเกตเกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ณ หมู่ที่สาม ตำบลบ้านร่อม อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา คุณพ่อทองสุขคล้ายเกตเป็นบุตรของคุณพ่อโค้ง คุณแม่หน่อยคล้ายเกต ด้านการศึกษา คุณพ่อทองสุขคล้ายเกตเรียนจบระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่จากโรงเรียนวัดบ้านร่อม อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา คุณพ่อทองสุขคล้ายเกตเมื่อเรียนจบการศึกษาแล้ว ก็ได้มาช่วยบิดามารดาทำนา จนอายุบวชได้นะครับ จึงได้บวชเรียนเพื่อเป็นการทดแทนบุญคุณให้กับบิดาและมารดา และเมื่อสึกจากพระภิกษุมาก็ได้ประกอบอาชีพทำนามาโดยตลอด และได้ทำการสมรสกับคุณแม่บุญชูคล้ายเกต มีบุตรธิดารวมสี่คนดังนี้ หนึ่ง นายสมชายคล้ายเกต สอง นางสาวสิริลักษณ์คล้ายเกต สาม นางบุญช่วยพันชีพ สี่ นายพิเชษฐ์คล้ายเกต คุณพ่อทองสุขคล้ายเกตเป็นผู้ใจบุญใจกุศลท้าย ชีวิตปกติของคุณพ่อทองสุขคล้ายเกตโดยปกติทั่วไปจะเป็นผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรงประกอบอาชีพได้ตามปกติ แต่เนื่องจากคุณพ่อทองสุขคล้ายเกตมีอายุมากขึ้น ทำให้โรคชราก็เข้ามาเบียดเบียนทำให้สุขภาพเริ่มมีการป่วยเจ็บด้วยโรคชรา โดยมีภรรยา บุตรธิดา และหลานๆคอยดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดอยู่ตลอดเวลาที่บ้าน แต่อาการโรคชราก็ไม่ดีขึ้น จนกระทั่งเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบแปดนาฬิกาเจ็ดนาที คุณพ่อทองสุขคล้ายเกตได้จากภรรยา และลูกๆญาติๆไปด้วยอาการสงบที่บ้านรวมสิริอายุได้ แปดสิบสอง ปีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านร่อม ทอดผ้าไตรมหาบังสุกุล และเป็นประธานประชุมเพลิงศพของคุณพ่อทองสุขคล้ายเกตฝ่ายฆราวาสขอเชิญท่านด้วยความเคารพครับ ท่านพระครูใบใบฎีการะเบียบสุเมโท เจ้าคณะตำบลท่าเรือเจ้าวาดวัดไม่รั่วพิจารณาผ้าไตรมหาบังสกุลและเป็นประธานประชุมเพลิงศพของคุณพ่อทองสุขคล้ายเกตฝ่ายสงฆ์ขอกราบนิมนต์ครับท่านจะนำ เงินที่ท่านร่วมทำบุญกับทางเจ้าภาพใส่กล่องและก็หยิบของชำร่วยได้เลยนะครับของทุกท่านเลยเจ้าภาพอาจจะความสะดวกและเป็นการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับและในวันนี้นะครับทางเจ้าภาพเกียรติทางเจ้าภาพขึ้นทอดผ้าบังสกุลทอดผ้าไตรบังสกุล ในครั้งนี้นะครับและเจ้าภาพต้องขอกราบอภัยด้วยนะครับถ้าเกิดทางเจ้าภาพให้การ เก้าอี้นั่งนะครับทางเจ้าภาพไม่ต้องเก็บเก้าอี้นะครับให้ตั้งไว้อย่างนั้นเลยแค่ทำความสะอาดก็น่าจะโอเคนะครับเพราะพรุ่งนี้จะมีงานประชุมเพลิงศพอีกหนึ่งงานนะครับ